ตูนตันทีวี
เจ๊ตูน เจ๊ตูนขายอะไรวันนี้ ฉันสไปเดอร์แมน อยากจะขอสั่งอาหารที่มันเพิ่มพลัง เพื่อจะไปช่วยมนุษย์โลกหน่อยได้ไหม
ได้ ได้จ้า
โอเคนะ เดี๋ยวฉันจะนั่งรอนะเชฟตูน โอเคไหม
เป็ดตกปลานี่เป็ดตกปลา
น้องๆคิดว่า
ใช่
ร้านเจ๊ตูนจะทำอะไรให้สไปเดอร์แมนกินดีนะ สไปเดอร์แมนจะรออยู่
แม่มีเยอะเลย
โอ้
เดี๋ยวเขากลับมา
เจ๊ตูนเจ๊ตูนจะทำอะไรให้สไปเดอร์แมนกินอ่ะคะลูก ทำอะไรดี
ฮักมานี่ทำแกงจืดค่ะ
อ๋อทำแกงจืด
ไม่ใช่ค่ะข้าวต้มค่ะ
อ๋อทำข้าวต้ม อ๋อนี่อาหารมีพลังแล้วเหรอคะลูก โอเคนะ อ๋อ ต่อไป
อ่ะ ข้าวต้มข้าวต้มใส่ ใส่ผง มีพลัง
อ๋อใส่ผงพลังเข้าไป โฮโฮข้าฮักมาแล้ว ข้าจะสั่งอาหารกับ กับเชฟฟาง
นี่
ร้านเชฟฟางทำอะไรให้ฮักกิน
นี่ ส้มตำ
โอ้ฮักเขียวชอบอาหารเขียวเขียวโฮโฮโฮเดี๋ยวฮักจะไปรอกินนะเชฟฟางโอเค
สไปเดอร์แมน้
โอ แล้วนี่เชฟกัปตันจะทำอะไร โอ้ยทำฮักแล้ว อ้าวนี่ไงร้านเจตูนกำลังมา เจตูนทำอะไรให้สไปเดอร์แมนกินนะข้าวต้ม
ข้าวต้มใส่ผงวิเศษ
โอ้ข้าวต้มใส่ผงวิเศษโอเค
ผงพลัง เอา
โอเคเอาเจตูนกำลังทำให้ทุกคนกินกันอยู่นะ
ค่ะ
นั่นกวนข้าวต้มไปแล้วกวนข้าวต้มกันแล้วกวนข้าวต้มกันแล้ว เจ๊ฟางนั่นนั่นนั่นเจ๊ฟางหาวัตถุดิบ นี่คนให้กำลังใจ เชฟกัปตันกำลังให้ลูกค้านั่งรอ ทำไปแล้ว
ใส่หมู
เชฟฟางทำส้มตำให้เจ้าฮักเพิ่มพลังสีเขียว
ใส่หมูก่อน
ส่วน ร้านเจ๊ตูนกำลังทำข้าวต้มใส่หมู
ขอช้อน
แล้วใส่ผงวิเศษ แล้วใส่ผงวิเศษนะ นี่กำลังรอกันอยู่กำลังรอกันอยู่ฮู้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  เจ้าฮัก เจ้าจะกินอะไรนะ โฮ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 ข้าจะกินส้มตำ ฉันสไปเดอร์แมนจะกินข้าวต้มเพิ่มด้วยพลังวิเศษโฮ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  นี่มาดูกันนะคะทุกคน อ่าเจตูนกำลังทำข้าวต้มอย่างขมักเขม้นจะอร่อยไหมเนี่ย โอ้มีเติมน้ำลงไปอีก
แม่ มัน คุณคนนี้ตั้งเร็ว
โอ้โอ้โอ้ เอ่อไอรอนแมนโอ้ ระวังพริกเข้าตานะระวังพริกเข้าตานะเชฟฟางนะเจ๊ควางเจ๊ควางตำส้มตำฟันก็ไม่มีแล้วข้างหน้าจะชิมได้ไหม เออนี่ลูกค้าก็นั่งรอกันเต็มเลย อืมอืมชิมแล้วหนุนหนุนชิมแล้ว ลูกค้าก็นั่งรอกันโอ้โห แม่ค้าตำส้มตำโอ้ตำส้มตำกระฉูดใส่หน้าลูกค้าแล้ว <laughs> ลูกค้าลูกค้าปิดตาด้วยเจ๊ควางตำส้มตำกระเด็นมาถึงนี่โอ้โอ้ลูกค้าปิดตา เจ๊ควางตำส้มตำเซลโอ้โห
นี่นี่เซฟเงินซื้อ ถูกไหม
โอ้ข้าวต้มมีพลัง เจ๊ตูนทำข้าวต้มเติมผงวิเศษ
เอา กระเด็นแม่ ฮักล้ม
เป็นยังไงบ้าง เธอนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ ลูกค้ารอกันไม่ไหวแล้วนะคะ
เออ แต่แล้วก็ใส่ เข้าไปด้วยตำแล้วก็ใส่กระเทียม
อ๋อ อุ้ยอุ้ยตำส้มตำกระเด็นมาถึงนี่ค่ะ ลูกค้า ลูกค้ากระเด็นเข้าตาแล้วค่ะ เอาเปลี่ยนที่ตำค่ะ เปลี่ยนที่ตำโอ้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 แม่ค้าก็ปิดตานะคะ แต่ว่าอ่าฟันหน้ากำลังกำลังไม่ปิดนะคะ ระวังส้มตำเข้าฟันหน้านะคะ นี่คนนี้กำลังคนอยู่ค่ะ
แล้วก็ใส่ผงวิเศษ
อ๋อได้เวลาใส่ผงวิเศษแล้วน้องๆฟิวปิ้งปิ้ง
เสร็จแล้วก็ใส่ถ้วย
อ๋อใส่แล้วก็ใส่ถ้วย
นี่คือผงวิเศษ
ไหนคะผงวิเศษขอดูหน่อยผงวิเศษของ
เอ๊ะ
ร้านเจ๊ตูนโอ้ผงผักวิเศษ
อันนี้ค่ะ
สุดยอดไปเลย ผงผักวิเศษเจ๊ตูน
ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย ลูกค้าก็นั่งรอกันไม่ไหวแล้ว ไหนขอดูหน่อยสิหน้าตาข้าวต้มของเจ๊ตูน โอ้โห นั่นไงน้องๆ โอ้โอ้คนค่ะ คนคนคนนั่นลูกค้าก็นั่งรอนะคะ
ใส่เพิ่มเติมไปนิดนึงแม่กำลังกำลังเก็บได้เนี่ย
ลูกค้าก็นั่งรอ ค่ะโอ้ผงวิเศษกัปตัน ผงวิเศษกินแล้วมีพลังสีปิ้งปิ้ง
เสร็จแล้วก็ใส่ถ้วย
อ๋อเสร็จแล้วก็ใส่ถ้วย
คือผงวิเศษ
ไหนคะผงวิเศษขอดูหน่อยผงวิเศษของ
เอ๊ะ
ร้านเจ๊ตูน
อันนี้ค่ะ
โอ้ผงผักวิเศษ สุดยอดไปเลย ผงผักวิเศษเจ๊ตูน
ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย ลูกค้าก็นั่งรอกันไม่ไหวแล้ว ไหนขอดูหน่อยสิหน้าตาข้าวต้มของเจ๊ตูน โอ้โห นั่นไงน้องๆ โอ้โอ้คนค่ะ คนคนคนนั่นลูกค้าก็นั่งรอนะคะ
ใส่เพิ่มเติมไปนิดนึงแม่กำลังกำลังเก็บได้เนี่ย
ลูกค้าก็นั่งรอ ค่ะโอ้ผงวิเศษกัปตัน ผงวิเศษกินแล้วมีพลังสีเขียว กินแล้วมีพลังมาก กินแล้วมีพลังมากนะคะ อ้าวได้เวลาเสิร์ฟแล้ว ลูกค้านั่งรอกันไม่ไหวแล้วหนูเจ้าฮักหนูเจ้าฮัก ตัวกระปิ๊งเดียวนั่งรอแล้ว ไม่มีพลังเจ้าฮักบอกข้าจะกินส้มตำเขียวๆเพื่อเพิ่มพลัง ให้สามารถบินได้ ร้านเจตูนก็เสิร์ฟแล้วอ้าวเจตูนมาเสิร์ฟสไปเดอร์แมนหน่อย
แล้ว
โอ้โห มีโรยหน้าด้วย มีโรยหน้าด้วย ต้องสไปเดอร์แมนต้องมีพลังวิเศษแน่ๆ
จะไป นั่งไม่ได้เลยค่ะ
ครับ
หัวขาดแล้ว
โอ้โห
ช้อนมา ขาดแล้ว
โอ้นี่เชฟมีการแย่งช้อนกันด้วย ช้อนหายไปไหนกันล่ะคะเชฟ โอ้โห
ช้อนตก
ช้อนตกพื้นแล้วนะคะ
นี่ก็ไปเก็บหน้าออกมา
อ๋อไปเก็บเลยครับ
ดูแล้ว
ไปเก็บอ้าวเชฟฟางเสร็จแล้วอ๋อตักตักป้อน ตักป้อนเจ้าฮักด้วย โอ้เจ้าฮักได้กินแล้วส้มตำมัมมัมมัมจะมีพลังแน่
กินได้ไหม
โอ้มีพลัง โอ้บินได้แล้ว พอกินแล้วบินได้แล้ว กินถึงบินได้เลย เจตูน เสร็จแล้วยังเจตูน เสร็จแล้วยังอ้าวตักเสิร์ฟไอไอสไปเดอร์แมนเลย สไปเดอร์แมนกินข้าวต้ม ที่มีพลังวิเศษมอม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 โอ้สุดยอดเลยโอ้เจตูนป้อนด้วย
ป้อนด้วย อ้าว คนนี้อยากกินอีก
อำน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 ำ มัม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 โอ้สไปเดอร์แมนกิน โอ้สุดยอดเลยอำอำ
เปลือกวินนะกินหมดแล้ว
โอเคกินหมดแล้วทุกคน มีพลังวิเศษกันแล้ว
เย้ไปช่วยคนกู้โลกดีกว่า
อ้าว ไปช่วยกู้โลกกันฉะนั้นวันนี้เราลาไปก่อน เราจะไปช่วยกันกู้โลก เอา bye bye เพื่อนๆก่อน หันมา bye bye เพื่อนๆก่อน
บ๊ายบา ย
คลิปนี้เราก็ทำไงครับ ขอลาไปก่อน
ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
bye bye บิน บินไปเลย บินได้บิน